สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกหรือ Deep Dive ของเราในวันนี้นะคะ หัวข้อเข้มข้นมากค่ะ การปฏิวัติฝรั่งเศส เราจะมาดูกันค่ะ สรุปภาพรวมของเหตุการณ์ครั้งใหญ่นี้ทำความเข้าใจสาเหตุหลักๆ สิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ผลที่ตามมาด้วยค่ะ
ครับผม คือสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะ คือการเปลี่ยนแปลงจากระบอบที่แบบว่ากษัตริย์มีอำนาจสูงสุด หรือสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ไปสู่แนวคิดใหม่ ๆ แล้วก็ความพยายามสร้างสาธารณรัฐ ซึ่งมันส่งผลสะเทือนไปไกลมากจริง ๆ ครับ
เลยใช่ไหมคะ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจที่แย่มาก
ใช่ครับ เรื่องเศรษฐกิจนี้ปัจจัยหลักเลย คือการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเรื่องสงคราม สมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ 16
แล้วก็ภาระภาษีที่ไปตกหนักอยู่กับคนกลุ่มเดียว คือฐานันดรที่ 3 หรือพวกคนธรรมดาสามัญชน
ถูกต้องครับ คนส่วนใหญ่ของประเทศเลย ขณะที่พวกนักบวชขุนนาง ฐานะดรที่ 1 ที่ 2เนี่ยมีอภิสิทธิ์เยอะมาก
ความเหลื่อมล้ำมันสูงมากเลยนะคะตอนนั้น
การต่อต้านผู้ปกครองที่ไม่ดี
อ๋อ แนวคิดพวกนี้ ทหารฝรั่งเศสบางส่วนก็ได้มาจากตอนไปช่วยอเมริกาทำสงครามด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ส่วนหนึ่งก็ซึมซับมาจากตรงนั้น แต่มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือมีการพูดถึงว่าหนังสือโป๊ในยุคนั้นนะครับ ก็มีส่วนเหมือนกันในการแบบว่าทำลายกรอบคิดเดิมๆทำให้คนกล้าตั้งคำถามเรื่องอำนาจศีลธรรมแบบเก่ามากขึ้น
โห อันนี้คาดไม่ถึงเลยค่ะ เรื่องหนังสือโป๊นี่นะคะ มันส่งผลได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ แต่เอาเป็นว่าความไม่พอใจโดยรวมมันก็สุกงอมเนาะ ก็นำไปสู่การตั้งสมัชชาแห่งชาติ โดยฐานันดรที่ 3
ครับ แล้วก็มีคำปฏิญาณที่สนามเทนนิสปี 1789 ว่า ไม่จะแยกกันจนกว่าจะได้รัฐธรรมนูญ
ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยเหตุการณ์ที่เป็นสัญลักษณ์สำคัญมาก ๆ คือการทลายคุกบัสตีวันที่ 14 กรกฎาคม
ใช่ครับ วันนั้นเลยกลายเป็นวันชาติฝรั่งเศสมาถึงทุกวันนี้
แล้วการปฏิวัติมันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในปารีสใช่ไหมคะ
ไม่ครับ มันขยายไปทั่วประเทศเลย มีการยกเลิกระบบเก่าๆ อย่างทาสติดที่ดิน ยกเลิกอภิสิทธิ์ต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญมากคือ เดือนสิงหาคม 1789 มีการประกาศปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนและพลเมือง
อันนี้คือเน้นเรื่องความเท่าเทียมเสรีภาพทางความคิดเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นหลักการสำคัญมาถึงปัจจุบันเลย
แต่เหมือนสถานการณ์มันยังไม่นิ่งนะคะ ยังมีความวุ่นวายตามมาอีกเยอะเลย มีการบีบให้ราชวงศ์ย้ายเข้าปารีส แล้วก็มีเรื่องธรรมนูญสงฆ์ที่เหมือนรัฐเข้าไปควบคุมศาสนาจักร อันนี้ก็สร้างความขัดแย้งใหญ่เลยหรือเปล่าคะ
ใหญ่มากครับทำให้พระจำนวนมากต่อต้าน แล้วสังคมก็แตกแยกมากขึ้นไปอีก ต่อมาก็มีการร่างรัฐธรรมนูญปี 1791 เปลี่ยนเป็นระบบกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ
แต่ความสัมพันธ์กับพระเจ้าหลุยที่ 16 ก็ดูจะแย่ลงเรื่อยๆ
ใช่ครับ โดยเฉพาะตอนที่พระองค์พยายามหนีออกนอกประเทศแต่ว่าถูกจับได้ อันนี้ทำลายความไว้ใจไปเยอะมากจริง
แล้วในสภาเองก็ยังมีความเห็นต่างกันอีก มีกลุ่มเฟย่องที่ยังอยากให้มีกษัตริย์อยู่ กับกลุ่มจีรองแดงที่อยากให้เป็นสาธารณรัฐไปเลย
ๆ ครับ ความแตกแยกนี้มันก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ
แล้วมันนำไปสู่อะไรต่อคะ ความขัดแย้งนี้
ก็นำไปสู่สงครามกับประเทศเพื่อนบ้าน ออสเตรีย ปรัสเซีย แล้วก็เหมือนเป็นการปฏิวัติระลอก2ในปี 1792 มีการโค่นล้มสถาบันกษัตริย์ ถอดพระเจ้าหลุยที่ 16 ออกจากตำแหน่ง
แล้วก็มีเหตุการณ์รุนแรงคือการสังหารหมู่เดือนกันยา ที่กำจัดคนที่ถูกมองว่าเป็นศัตรูการปฏิวัติ
ใช่ครับ ช่วงนั้นสถานการณ์รุนแรงมาก
เข้าสู่ยุคสภาคอนเวนชั่นก็มีการเปลี่ยนแปลงเชิงสัญลักษณ์อย่างปฏิทินใหม่ ระบบเมทริกซ์
ครับ ถึงแม้บางอย่างจะถูกยกเลิกไปที่หลังก็ตาม
แต่ความขัดแย้งภายในก็ยังคงมีอยู่ ระหว่างกลุ่มจีรองแดงกับกลุ่มมองตายานที่ดูจะซ้ายจัดกว่า
ใช่ครับ โดยเฉพาะเรื่องชะตากรรมของอดีตกษัตริย์หลุยส์ที่ 16
แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึง
ครับ คือการตัดสินประหารชีวิตหลุยส์ที่ 16 ด้วยเครื่องกิโยตินในเดือนมกราคม 1793
เหตุการณ์นี้คงช็อกยุโรปน่าดูเลยนะคะ
มากครับ ทำให้ชาติต่างๆ รวมตัวกันต่อต้านฝรั่งเศสมากขึ้น ส่วนภายในประเทศเองก็เข้าสู่ยุคที่เรียกว่า ความหวาดกลัวหรือ Reign of Terror
ยุคของโรเบสเปียร์
ครับนำโดยโรเบสเปียร์มีการใช้กิโยตินกำจัดคนไปเยอะมาก น่าสะพรึงกลัวจริงๆ แต่สุดท้ายตัวโรเบสเปียร์เองก็ถูกโค่นล้มแล้วก็ถูกประหารชีวิตตามไปเหมือนกัน เป็นวงจรที่น่าเศร้าครับ
สุดท้ายเรื่องราวมันจบลงยังไงคะ ในช่วงปฏิวัตินี้
ก็มีการตั้งรัฐบาลคณะ Directory ขึ้นมาในปี 1795 แต่ก็อยู่ได้ไม่นานครับ
อ๋อ เพราะว่าปี 1799 นายพลนโปเลียนโบนาปาร์ตก็ทำรัฐประหารปิดฉากยุคปฏิวัติไป
ใช่ครับ จบลงตรงนั้น
สรุปแล้วการปฏิวัติฝรั่งเศสนี่เป็นการเดินทางที่แบบว่าทั้งซับซ้อนทั้งรุนแรงเลยนะคะ
ครับผม มันเปลี่ยนโฉมหน้าฝรั่งเศสแล้วก็โลกไปเลยนะ สร้างแนวคิดใหม่ๆ ทั้งประชาธิปไตย สิทธิมนุษยชน ชาตินิยม แต่ก็ต้องผ่านช่วงเวลาแห่งความหวาดกลัว การนองเลือดครั้งใหญ่ มีการเปลี่ยนโครงสร้างอำนาจ ลดบทบาทศาสนาจักรความเหลื่อมล้ำลงไปเยอะ
ดังนั้นสิ่งที่เรื่องราวทั้งหมดนี้บอกเราก็คือ การปฏิวัติครั้งนี้มันวางรากฐานสำคัญหลายอย่างให้โลกปัจจุบันจริง ๆ ทั้งเรื่องสิทธิมนุษยชน รัฐธรรมนูญ แนวคิดเรื่องชาติ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นบทเรียนเนาะถึงความซับซ้อนแล้วก็ราคาที่ต้องจ่ายของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ ๆ
ใช่เลยครับ และนี่อาจจะเป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับ คือการปฏิวัติที่ชูอุดมการณ์สูงส่งอย่าง เสรีภาพ เสมอภาค ภราดรภาพเนี่ยทำไมถึงลงเอยด้วยการใช้ความรุนแรงสุดขั้วอย่างยุคแห่งความหวาดกลัว เพื่อพยายามไปให้ถึงเป้าหมายนั้น
อืม นั่นสินะคะ
สังคมเราจะหาจุดสมดุลได้ยังไง ระหว่างการผลักดันการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะจำเป็น กับการรักษาเสถียรภาพและก็สิทธิขั้นพื้นฐานของทุกคนเอาไว้
เป็นคำถามที่ท้าทายจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ยังคงสำคัญมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะคะ